สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรามาดูโจทย์ปัญหาตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ยายลีซื้อกล้วยปิ้งสี่ไม้ แต่ละไม้มีกล้วยห้าผล ยายลีซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมดกี่ผล จากโจทย์ปัญหาสิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้อันดับแรกคือสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ โจทย์ถาม ยายลีซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมดกี่ผล โจทย์บอก ยายลีซื้อกล้วยปิ้งสี่ไม้ แต่ละไม้มีกล้วยห้าผล สามารถนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ โดยนำจำนวนกลุ่มคูณจำนวนสมาชิกในกลุ่ม ประโยคสัญลักษณ์การคูณ สี่คูณห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สี่คูณห้า เท่ากับยี่สิบ เวลาตอบจะต้องตอบเป็นเลขไทย ตอบ ยายลีซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมดยี่สิบผล ถ้าใช้การนับทีละห้าไปสี่ครั้ง จะได้ยี่สิบผล ดังนั้น ยี่สิบผลเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ตัวอย่างถัดมา ตู้แช่มีน้ำส้มสามแถว แถวละหกขวด มีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมดกี่ขวด เช่นเดิมค่ะ จากโจทย์ปัญหาการคูณ สิ่งที่เด็กๆต้องรู้คือโจทย์ถามและโจทย์บอก โจทย์ถาม มีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมดกี่ขวด สิ่งที่โจทย์บอก ตู้แช่มีน้ำส้มสามแถว แถวละหกขวด สามารถนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สามคูณหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สามคูณหก เท่ากับสิบแปด ดังนั้นเวลาตอบจะต้องตอบเป็นเลขไทย ตอบ มีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมดสิบแปดขวด ถ้าเราใช้การนับทีละหกไปสามครั้ง หรือหกบวกหกบวกหก จะได้สิบแปดขวด ดังนั้น สิบแปดขวดเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ตัวอย่างถัดมา ชาวสวนปลูกมะม่วงแถวละสิบหกต้น จำนวนห้าแถว ชาวสวนปลูกมะม่วงทั้งหมดกี่ต้น สิ่งที่เด็กๆจะต้องทราบจากโจทย์ปัญหาการคูณ คือสิ่งที่โจทย์ถามและโจทย์บอก โจทย์ถาม ชาวสวนปลูกมะม่วงทั้งหมดกี่ต้น โจทย์บอก ชาวสวนปลูกมะม่วงแถวละสิบหกต้น จำนวนห้าแถว จำนวนห้าแถวคือจำนวนกลุ่ม แถวละสิบหกต้นคือจำนวนสมาชิกในกลุ่ม เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ จะได้ว่า ห้าคูณสิบหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ห้าคูณสิบหก เท่ากับแปดสิบ ได้มาจาก สิบหก เป็นตัวตั้งคูณด้วยห้า ตั้งหลักให้ตรงกัน เริ่มคูณจากหลักหน่วย หกคูณห้า เท่ากับสามสิบ ใส่ศูนย์ ทดสามในหลักสิบ หนึ่งสิบคูณห้า เท่ากับห้า บวกตัวทดอีกสาม เท่ากับแปด เติมจำนวนลงในหลักสิบ ดังนั้น ห้าคูณสิบหก เท่ากับแปดสิบ เวลาตอบจะต้องตอบเป็นเลขไทย ตอบ ชาวสวนปลูกมะม่วงทั้งหมด แปดสิบ ต้น และตัวอย่างถัดมา แม่ตัดขนมชั้นในถาดเป็นแถวได้แปดแถว แต่ละแถวมีสิบสองชิ้น แม่ตัดขนมชั้นได้ทั้งหมดกี่ชิ้น เช่นเดิมค่ะ เมื่อเราอ่านโจทย์ปัญหาจะต้องทราบสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถาม แม่ตัดขนมชั้นได้ทั้งหมดกี่ชิ้น โจทย์บอก แม่ตัดขนมชั้นในถาดเป็นแถวได้แปดแถว แถวละสิบสองชิ้น สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า แปดคูณสิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แปดคูณสิบสอง สามารถหาวิธีการหาผลคูณได้โดยการตั้งคูณ หรือจากแม่สูตรคูณค่ะ จากการตั้งคูณ แปดคูณสิบสอง เท่ากับเก้าสิบหก เวลาตอบจะต้องตอบเป็นเลขไทย ตอบ แม่ตัดขนมชั้นได้ทั้งหมด เก้าสิบหก ชิ้นค่ะ Topic ของเราวันนี้ โจทย์ปัญหาการคูณ ทำแบบฝึกหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ค่ะ หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โจทย์ปัญหาการคูณ ข้อที่หนึ่ง วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใบบัวจัดยาหม่องใส่ถุง สิบ ถุง ถุงละสองขวด ใบบัวจัดยาหม่องใส่ถุงทั้งหมดกี่ขวด เมื่อเด็กๆอ่านโจทย์ปัญหาจะต้องรู้สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบได้เลยค่ะ ข้อที่สอง แก้วน้ำคว่ำเป็นแถวสี่แถว แถวละสามใบ มีแก้วน้ำทั้งหมดกี่ใบ จากที่เด็กๆอ่านโจทย์ เติมสิ่งที่โจทย์ถามและโจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์ โดยประโยคสัญลักษณ์จากการคูณ จะต้องเขียนจากจำนวนกลุ่มคูณจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ เด็กๆเริ่มทำข้อสองได้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วกลับมาพบกับทิชเชอร์ได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ